คุณจะหาหรือคุณจะเป็นโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ใครๆต่อใครๆมักจะถามว่าทำไมคนในโลกนี้ในสังคมนี้ในยุคปัจจุบันนี้จึงหาคนดีๆยากจัง จะมีน้อยคนมากครับที่จะตอบถูกและน้อยคนมากนะครับที่จะ ชี้ไปที่คนนั้นคนนี้คนนู้นว่าเขาเป็นคนดีดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ แต่ พวกทุกคนนะครับกำลังแค่มองหาเท่านั้นเอง แต่คุณไม่คิดที่จะเป็นคนดี ถ้าปัจจุบันนะครับคุณคิดว่าอะไรดีคุณคิดว่าอะไรเหมาะสมทำแล้วตัวเองได้ผลประโยชน์และคนอื่นไม่เดือดร้อนทำแล้วคนอื่นได้ผลประโยชน์ด้วย ทำไปเถอะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเศษเสี้ยวนิดๆคนอื่นอาจจะมองไม่เห็นในวันนี้แต่เชื่อนะครับว่า ความดีที่คุณทำไปจะเกิดความภาคภูมิใจของคุณเองลึกๆอยู่ภายในเพราะฉะนั้นบางครั้งความดีที่เราทำอาจจะยังไม่ปรากฏผลลัพธ์ในปัจจุบัน แต่ในลึกๆครับคุณเกิดความภาคภูมิใจและเกิดความรู้สึกดีๆที่ได้ทำความดีแล้วนั่นแหละครับคุณจงทำไปเถอะครับมันไม่เสียครับ แล้วสักวันหนึ่งจะมีคนดีๆขึ้นมาอีกคนหนึ่งคือคุณนั่นเองจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ